Sausage Man ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม Sausage Man
Hello there, little sausage man. We prepared a basic training to help you quickly familiarize with the game.
Yeah.
Let's get started.
Yes. อะไร เล่นไงวะ โหลดแพดรับรอไปเลยฮะ
Swipe the right half of the screen to move the camera.
เงี้ยเหรอ ไงอะ
Control the joystick to make your sausage move.
อืม
Aim and tap the fire button to shoot enemies. Try the skills you just gained.
เครื่องที่ใช้ก็ใช้ Samsung เอ สามสิบ นะ โอ้โห หน้าจอแม่งก็ไถไม่ค่อยจะลื่นเท่าไหร่อะมันไงต่อ ฮีโร่ ใส่อะไรอะ ไฟฟ้าเหรอ โอ้โห เป็นคนมีไฟ ยังไงต่อ แท็บทูอะไรเนี่ย เขาเล่นกันยังไงครับเนี่ย
You're awesome!
เอาไงต่อ เอิ่ม คืออะไรครับเนี่ย อยู่ดีๆก็เป็นฮีโร่ใหม่มาเฉย เสียวนะ เล่นไงก่อน อันนี้กระโดดเนาะ มีต่อยด้วย Battle Start in ห้าร้อยเก้าสิบ ขนาดนี้เลยเหรอวะ โอ้โห เราบินไปลง ไหนอะ
Pay attention to the flight path and plan where you want to land before you jump.
จำ จำไหนวะ ลงเลยได้ไหม
Pick up the weapon inside the building. You will get a higher chance to get shot if you stay in the open area.
คืออะไรอ่ะ
Use gyroglider to reduce the fall speed and travel for a longer distance.
อ้อ มีพัดลมด้วย ฉันควรจะไปลงไหนดีอะคะเนี่ย ยังไม่มีปืนเลย อืม ซ้ายขวา อืม ลงมาเลย ลงปุ๊บตายปั๊บเลยไหมเนี่ย ต้องทำไงอะ เข้าบ้านนี้เหรอ อืม เก็บปืนก่อน เก็บไงอะ อันนี้ปืนไหมเนี่ย ไม่มีอะไรเลย
Use bandages, first aid kits, and med kits to instantly recover health point.
อันนี้คืออะไร
White zone is the party area. Recommend move toward the party area.
พาเรียอะไรอัพอะไรนะครับเนี่ย เก็บปืนก่อนเนี่ยฮะ นี่อะไรอะ อันนี้ด้วย อืม ลูกซอง เก็บไปด้วย เราดอกเขายิงตายก่อนแน่เลย ยิงไงนะ อืม ลูกกระสุนยิ่งมีน้อยๆอยู่ เราจะรู้ได้ไงว่าคนไหนเขาอยู่บ้านไหนเนี่ย ฮัลโหล เข้าประตู เข้าประตูก่อน จำกัดระยะทางไหมเนี่ย โหย มีตังค์ด้วย เก็บทุกอย่าง ยังเก็บตังค์ไม่ได้หรอ อืม ปืนเราให้หลายอันเลย ตรงนี้มีตั้งสามสิบลูกแล้ว อันไหนมันแรงวะเนี่ย กระโดดไงอะ โฮ้ยโฮ้ยโฮ้ยใครมาใกล้ๆฉัน ไหนเหยื่ออยู่ไหน Closing Party Area มันต้องไปตรงไหนวะ อยู่ไหนวะเนี่ยเราก็อยู่ในนี้นี่
Marking target location. Marking target location.
ไอเชี่ย รับ
Marking target location.
ปิดแมปไงเนี่ย
Marking target location.
โดนเขายิงตายก่อนแน่เลย โอ้ยอีดอก ปิดแมปยังไง ครับเนี่ย
Marking target location.
ปิดแมป
Marking target location. Marking target location.
ปิดแมป โอ้โห ปิดแมปอย่างยาก โอ้ย มายิงเราอย่างนี้ <laughs> ยิงไม่โดนนะ
First blood. Enemies. Eliminate them.
โอ้ย พี่น้องครับ เก็บปืนมัน ตุยเย่ไปหนึ่ง
The enemies have been eliminated. Go and loot their resources.
ปืนแม่งก็มีอยู่สิบอัน อ๋อ ไม่มีลูกกระสุนว่ะ เดี๋ยวลูกกระสุนในบ้านก่อน เอาลูกกระสุนในบ้านก่อน เก็บไงเนี่ย ตรงนี้ไหมอืมร้อย แล้วก็อันไหนลูกกระสุนนะ อันนี้ปะ นี่เก็บไม่ได้หรอ ว้าย มีลูกกระสุนอยู่แค่นี้ โอ้ มันเหมือน Free Fire นะเกมเนี้ย ออกไงอะมีมีระเบิดด้วย เก็บไงวะ เก็บดิ เชี่ยใครยิงกูใครยิงกู no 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 no
Double kill.
อืมทำไมเขาตายง่ายจัง มีเขามีเสื้อเกราะของเขามีหมวกด้วย เยี่ยมเลยเสื้อเกราะ แปดสิบนี่คืออะไรวะ ลูกกระสุนไม่มี ชิบหายแล้ว ลูกกระสุนน่ะ ไม้เบสบอลเอามาทำไม ต้องส่องทางไกลด้วย ไว้ไม่มีลูกกระสุนแล้ว หรือว่าเอาปืนนี้ดีวะ มีตั้งสามสิบลูก อันนี้ก็ได้ ไปไหนแล้ววะ ใครยิงเรา กระโดด ไหนอ่ะ เหยื่ออยู่ใส เราต้องวิ่งเข้าไปในนี้เหรอ เฮ้ยเห็นอะไรแวบๆนี่ไง <laughs>
Wow! You became the new elimination leader.
นี่ไง เอามาสามสิบโลก ต้องวิ่งไปไหน วิ่งไปข้างใน กระโดดแล้วกระโดด ฟิว อุ้ยจำกัดแคบลงกว่า
Watch the minimap.
เดิม
Stay in the blue area will reduce the mood value and be eliminated.
ฉันต้องวิ่งไปไหนเนี่ย เข้าไปข้างหน้านี่เหรอ เขาจำกัดวงแคบลง เข้ามาแอเรียตรงนี้ใช่ไหม โอ้ยหาไม่เจอ
Quadra kill!
โอ้ย เก็บอะไรได้มั่งเนี่ย กระสุนก็เก็บไม่ได้ โหมีอยู่สิบลูก อันนี้ดีกว่า เราจะออกจากวงล้อมแล้ว ต้องเดินไปทางไหนเนี่ย ไปทางไหนวะ ขอพยาบาลด้วย อืม เก็บตังค์ เดินไปทางไหนอ่ะ ข้างหน้านี้เหรอ ลงน้ำได้ไหม โอ้ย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  ลงน้ำแล้วอันตราย อันนี้อะไรอ่ะ กินได้ด้วยเหรอ อ๋อ เพิ่มเลือดเหรอ หรืออะไร เราวิ่งเหนื่อยมากเลยเนี่ย เขาจะให้เราไปไหนครับเนี่ย ไปทางไหนอะ ข้างหน้านี่เหรอ อุ๊ย เราเห็นเหยื่อแล้ว ก่อนนะ ใช่ไหม เหยื่อมันอยู่ข้างหน้าเปล่า ใช่คนปะเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่คน <laughs> นึกว่าคน เกมอะไรครับเนี่ย ซอสเซจ โอ้โห วิ่ง auto spirit ทำอะไรได้มั่งเนี่ยหง วิ่งแบบงงๆ เราไปไหนต่ออ่ะ ทางนี้เหรอ ยังไม่เห็นเหยื่อเลยอะ ในนี้มีอะไรอะ มีลูกกระสุนไหม ในนี้มีตั้งสองร้อยกว่าลูกนะ อันนี้คืออะไร ไม่มีอะไรนี่หว่า เห็นอะไรแวบๆ โอ้ยหน้าจอก็เลื่อนไม่ค่อยจะดี เล็งเป้ายากมากบอกเลยซอสเซจ เราเห็นอะไรเขาอยู่ข้างหน้า เราอาจจะตายก่อน ตัวแย่ก่อนไหมคะ ต้องยิงแถวๆนี้ไปไหนวะ ไหนอะ เราต้องรีบเข้าวงล้อมนะ ไม่นั้นจะโดนยาพิษหรือเปล่า ให้มันอยู่ในวงกลมเหรอ สรุปมันให้มาเล่นเมืองข้างหน้านี้เหรอ ในนี้มีอะไรอะ โอ้ วิ่งแปดคูณแปดร้อยเมตรมาก ไม่มีเหยื่อเลย เอ๊ะเอ๊ะกลับไปทางนี้ อันยองอาเซโย Party Area Closing เราต้องอยู่แถวนี้ใช่ไหม นี่มีบ้านด้วย หาวิ่ง หาที่วิ่งเติมกระสุนกัน
The red area is the lightning strike zone. Stay inside a building so you won't get struck.
Back level สองเหรอ เราต้องทำอะไร มีกระบงกระบอก <laughs> อุ้ยมีระเบิดด้วย ระเบิดไหมเนี่ยเสื้อเกราะ เสื้อเกราะของอันนี้ดีกว่าปะ หรืออันนี้ดีกว่าวะ ฉันละปวดหัวกับเสื้อเกราะจังเลย อืม ไหนอะ วงตรงกลางมันคืออันตรายหรืออะไร เอ๊ะ โอ๊ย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 ใครยิงฉัน ใครยิงฉัน มันอยู่ไหนเนี่ย โอ๊ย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 ข้างหลังเนี้ยเหรอ
Killing spree!
อืม ลาก่อย ไม่มีอะไรเจ๋งๆเลย โอ๊ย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 อะไรข้างหลังโอ๊ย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 มันอยู่ไหนโอ๊ยมันอยู่ไหนไอเวนนั่นมันบินเลยมันบินเลยเชี่ยมันบินเลยนี่หว่าเดี๋ยวก่อนฉันจะตายแล้วอยู่ไหนวะมึงไปอยู่ข้างบนนั้นได้ไงเนี่ยมึงไปอยู่ข้างบนนั้นได้ไงเนี่ยไหนวะอยู่ไหนเนี่ยหล่อนอยู่ไหนคะมันอยู่ข้างล่างเหรอไหนมันบินอยู่ข้างบนเหรอกระโดดไงอะเชี่ยเชี่ยตั้งใจยิงมึงตั้งใจยิงมันกระสุนหมด
Rampage!
อ้าวได้ที่หนึ่งเฉยจบแล้วใช่ไหมจบแล้วปะจบแล้วปะจบแล้วปะเย้โคตรฟุก <laughs> Oh my gosh สุดยอดครับเอาไว้คลิปหน้าคลิปต่อใหม่ๆก็จะมารีวิวเกมไหนใหม่ๆหรือเปล่าก็รับชมกันในคลิปหน้ากันนะครับอุ้ยได้ตัวนี้มาด้วยคืออะไรครับเนี่ยน่ารักเกินกวนยูไม่เล่นแล้วอ่ะพักก่อนดีกว่านะไปแล้วบุยบุย